สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกุลภัทร หล่อทองคำ ชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่ สิบสองกค่ะ วันนี้ก็จะมาแก้โจทย์เรื่องตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นค่ะ จากโจทย์บอกว่านักฟุตบอลคนหนึ่งมีโอกาสยิงเข้าประตู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการยิงประตูแต่ละครั้ง ถ้านักฟุตบอลคนนี้ยิงประตู ห้า ครั้ง อยากทราบว่าความน่าจะเป็นที่เขาจะยิงไม่เข้าประตูเลยเป็นเท่าใด จากโจทย์ข้อนี้เป็นการแจกแจงแบบทวินามนะคะ เพราะว่ามีผลที่เป็นไปได้อยู่สองแบบก็คือยิงเข้าประตูกับยิงไม่เข้าประตู ความน่าจะเป็นที่จะเกิดความสำเร็จก็คือ P จากในข้อนี้ P เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด เพราะว่าจากโจทย์เขายิงเข้าประตู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Q เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เพราะว่าบวกกันแล้วต้องได้เท่ากับ หนึ่ง ถ้านักฟุตบอลคนนี้ยิงประตู ห้า ครั้ง ห้า ครั้งก็จะได้ n ก็คือจำนวนที่ทำการทดลองทั้งหมดจากสูตรของทวินาม อันนี้ ความน่าจะเป็นที่จะยิงประตูไม่เข้าทั้ง ห้า ครั้งก็คือ p x เท่ากับ ศูนย์ ก็จะเท่ากับ ห้า เลือก ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ด กำลัง ศูนย์ ศูนย์จุดสาม ยกกำลัง ห้า ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ยกกำลัง ห้า เพราะว่า ห้า เลือก ศูนย์ กับ ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลัง ศูนย์ ก็ได้ หนึ่ง ทั้งคู่ แล้วก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ จากโจทย์ข้อนี้ก็จะได้ว่าความน่าจะเป็นที่เขาจะยิงไม่เข้าประตูเลยก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่